ที่ตรงนี้ก็ไม่อยู่ทำไมอ่ะหลับใน
อืม
หลับใน
ผู้โดยสารโปรด
เออ
ไปขับสี่สิบ
ทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตูไม่ยืนพิงเสา
อันนี้ไปแซวว่า แบบลักษณะชัย
และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
ก็ดีนะหาประสบการณ์นะ
Attention! Please move inside the train, away from door
แล้วไปธุดงค์
เออเคยฝึกนะ
areas. Do not lean against stanchions and hold straps,
จะมีมีอ่าก็จะ มี
handrails, or stanchions firmly while standing.
แผนที่ให้ ตรงนี้ สิบโลตรงนี้ห้าโลตรงนี้แปดโล
Thank you.
ก็จะแล้วก็
สมาธิ
แต่ผมไปนั่งคนเดียวตอนนั้นไปสองคนอยู่สองกลุ่ม เนี่ยแล้วบนไปนั่งคนเดียว ซื้อ เป็น จอดโอไป จากสามชั้น ไปคนเดียว
อือฮึ
ไม่นั่ง
เนี่ยมี หลวงพ่อสองปู่เจ้าโคกอ่ะเนี่ย เข้าพรรษาแกจะไปจำศีลอยู่ในถ้ำ
สถานีต่อไปเสนานิคม
ถ้ำสามยอดอ่ะ แกเดินจำศีลปี
Next station เสนานิคม
หลายปีไม่ใช่ ได้
กลัว
ได้เห็น
คนนอนเนาะ
แล้วถ้าเห็น
ถ้าเห็นในเรื่อง
ขโมยหรือว่าติด
เออ หลังคา มันปี
มันมีจริง
มันก็แปลก
นะ
แต่พอคืนที่สี่จากคืนที่สี่ วิชาเลย
อืม
ที่ สี่ก้อนที่เราเรียนมา ก็ภาวนา ไม่มี อย่าง
สถานีต่อไป
รู้ไหมว่าผมได้ยินแม้มันเดิน
รัชโยธิน Next station
มันเป็นเจ้าที่
รัชโยธิน
อืม
แต่บอกปุ๊บก็จะรู้เลย
อืม
ตุ๊กแก แต่มันน่าจะมีเป็นร้อยตัว
อืม
เพดานฝ้า
ที่วัดเหรอ
ที่วัด ในความรู้สึกนะ
อืม
แต่เวลาทำพิธีเสร็จแล้วมันไม่มีแต่มีแต่ได้ยินเสียงมันเดิน ค่อยๆเดิน
อืม
ของจริง ในหลวงเสียแล้วแก
อืม
รัชโยธิน
ก่อนก่อนวันหนึ่งฟ้า ฟ้าผ่าลง ขึ้นฟ้าผ่าลงไม้ ลมตีหัก ลงมา วันรุ่งขึ้นเลย
ตลกผมจะเป็นคนอยุธยาเลย
นครสวรรค์
อ่ะ
คนนครสวรรค์
อ๋ออยู่แถวไหนกลางแบบ
ตาก
ต้องผมอยู่ตากฟ้า ตรงตากฟ้าตากฟ้า
อ่า เลยบ้านผมไปหน่อยเออ ทางตาก
ไอ้ไอ้เดี๋ยวนี้มันมีร้านไอ้เนี่ยร้านขายเฟอร์นิเจอร์
โอ้เยอะแยะเลย
เออจะสายมือนะถ้าจะไปตากฟ้าเออไปจากตากี้อะสายมือไม่รู้ติด
ใช่
ไอ้นั่นมันบังหมดแล้วเดี๋ยวนี้ไปไม่ค่อยเจอ ไอ้ร้านเฟอร์นิเจอร์บังหมดเลย
สถานีต่อไป พหลโยธินยี่สิบสี่
สร้าง ใหญ่
อ่า
Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่
ตากฟ้าก็ครูบาอาจารย์ที่นอนและดงแก้วอยู่ ชื่อหลวงพ่อคง แล้วไม่เคยไปหาท่านสักที
ที่ไหนอะ
ตากฟ้า ระหว่างตากฟ้ากับอะไรนะนั่นเนี่ย ติดกัน ไอ้ อะไร อ๋อนี่ไงตากีและตากฟ้า
ไปไฟสาลี
เออไพศาลี น่าจะอยู่ระหว่างเนี้ย
พหลโยธินยี่สิบสี่
ไกลนะแพทย์สาลี
พหลโยธินยี่สิบสี่
ครับไกล
ไกล
ห่างโอ้มันติดนู่น
ไปหนองบัว
ฮะ
ไอ้ไอ้อำเภอหนองบัว
ใช่ เออใช่ใช่สุดๆจังหวัดแหละ ติดลพบุรี
ตอนนั้นหลวงพ่ออะไรอายุร้อยกว่าปียังไม่เสียผมได้ไปกราบนะ เพราะว่าไปประจวบผมได้ลงที่ ก็ไปเคยไปค้าง อ่าวัดบางสะพานน้อย
ไปอีก ไกล
วัดอะไร
สุดเลย
วัดบางสะพานน้อย อำเภอบางสะพานน้อยวัดอะไรมงคล ติดเขาเลย
อืม
สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้า
คนเดินทาง
แสดงว่า
สาย
รถไฟบ่อย
ที่สถานี ประตูรถจะเปิดด้าน Next station ห้าแยกลาดพร้าว Interchange with เอ็ม อาร์ ที Blue Line.
ลำพางไม่ขับรถ
On the right hand side of the
ปกติ
ปกติ
train.
ไม่มีติดพิเศษ
ไม่มีพิเศษเพราะว่าถ้ามันจะวุ่นวาย พิเศษจะวุ่นวาย แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
อืม
ดีกว่าขึ้นรถเมล์สมัยก่อน
อืม
ห้าแยกลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดด้านขวา ห้าแยกลาดพร้าว Doors will open on the right hand side of the train.
สี่สิบห้าปีสี่สิบห้าปีที่แล้ว ผมก็ใช้ไม่มีอะไร
อืม บทมันจะตลก
สถานีต่อไป สนามเป้า Next station สนามเป้า สนามเป้า สถานีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Next station Victory Monument.
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Victory Monument.